สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านแล้วก็ สมาชิกที่สนใจในด้านพระเครื่องนะครับ ก็มาชมกันนะครับ คลิปนี้นำเสนอ พระรอดนะครับหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ พระรอดพิมพ์นี้เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับของหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก ทั้งหมดจะมีด้วยกันอยู่3พิมพ์นะครับ องค์นี้บิ่นข้างบนนิดนึงนะครับ ส่วนอีก2พิมพ์นะครับอีก2พิมพ์นั้นผมจะได้นำเสนอ ในคลิปต่อไปนะครับ พระรอดหลวงพ่อเปี่ยม วัดเกาะหลัก ปี2495นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไม่มีอักขระไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ